คุณรู้หรือไม่ว่าสะพานโทเก็ตสึเกียวเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ย้อนยุคยอดนิยมเกือบทุกเรื่อง นอกจากนี้ในช่วงกลางคืนของฤดูร้อน คุณอาจได้เห็นการตกปลาด้วยนกกาน้ำแบบดั้งเดิมใกล้กับสะพาน ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามจับใจและเป็นสถานที่รวมพลของคนหนุ่มสาวในชุดกิโมโนะ สวัสดีครับ ผมฮาร์ดี้หนุ่มใต้แดนปลาดิบ กลับมาอีกแล้ว และวันนี้จะพาทุกคนไปร่วมเดินทางกันอีก ในวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนเดินทางไปยังสะพานโทเก็ตสึเกียว อันงดงามในชนบทของเกียวโต สะพานอันเป็นสัญลักษณ์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างลึกซึ้ง และมองเห็นทิวทัศน์อันน่าทึ่งของธรรมชาติโดยรอบ ดังนั้นอย่ารอช้า เราไปร่วมสำรวจเสน่ห์ของสะพานโทเก็ตสึเกียวและบริเวณรอบๆ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะเช่าเรือแบบนี้ใครนึกอารมณ์แบบต้องการความโรแมนติกอะไรแบบนี้เขาจะเช่ากันเท่าไหร่นะครับเอาไปไม่ถึงไหนแล้วสาวๆสาวไปไม่ถึงไหนแล้ว
ดูเหมือนหนุ่มสาวคู่นี้กำลังหัดกวนขนมกะละแมกันอยู่นะครับ
ได้ใช่ไหมครับ
บรรยากาศก็น่ารักกุ๊กกิ๊กตามประสาหนุ่มสาวนะครับ เมื่อทุกคนมาถึงที่นี่มีสามกิจกรรมที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าใครมาเป็นคู่ก็เช่าเรือพายสองคนเพื่อซึมซาบความโรแมนติกของบรรยากาศที่นี่ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นกิจกรรมที่ต้องทำกันเลยทีเดียวของคนหนุ่มสาว
ถ้าจะเช่าเรือก็มาเช่าที่ออฟฟิศตรงนี้นะครับこんにちはถ้าใครสนใจจะเช่าเรือลำใหญ่เนี่ยนะครับ ราคามันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จะขึ้นมานั่งด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาเดินทางหนึ่งกิโล ส่วนเจ้าเรือสีฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับนั่งได้สามคนหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย เยน ใครสนใจต้องการบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกนะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอาราชิยามะแบมบูนะครับ
และประการที่สอง อย่าลืมลิ้มรสอาหารท้องถิ่นแสนอร่อยที่ร้านอาหารมากมายที่เรียงรายอยู่ทั้งสองฝั่งของสะพาน อ้ออ้อและถ้ามีเวลาเหลือนั่งรถลากข้ามแม่น้ำเพื่อประสบการณ์ที่ดื่มด่ำไม่เหมือนใคร สะพานโทเก็ตสึเกียวนะครับ เป็นสะพานยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตรที่สวยงาม ซึ่งทอดข้ามแม่น้ำคัตสึระอันเงียบสงบในซากาอาราชิยามะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีเสน่ห์ทางตะวันตกของเกียวโต การออกแบบที่สง่างาม แสดงถึงความงามที่มีอยู่ในประเพณีและศิลปะของญี่ปุ่น การเดินทางไปยังสะพานโทเก็ตสึเกียวนั้นค่อนข้างง่าย คุณสามารถขึ้นรถไฟสาย เจ อาร์ ซากาโนจากสถานีเกียวโต ไปยังสถานีซากาอาราชิยามะ หรือคุณสามารถเลือกใช้บริการนำเที่ยวแบบส่วนตัวกับหนุ่มใต้แดนปลาดิบที่มีความยืดหยุ่นทางเวลาและแผนการเดินทาง นอกจากนั้นที่นี่ยังมีตำนานและประวัติที่เล่าขานกันมาด้วยนะครับ ไอชื่อที่ว่าโทเกสึอันนี้แปลว่าการข้ามดวงจันทร์ มีต้นกำเนิดมาจากนิทานที่ย้อนไปถึงสมัยคามาคุระกล่าวกันว่าในระหว่างงานเลี้ยงบนเรือในคืนพระจันทร์เต็มดวง จักรพรรดิคาเมยามะได้ทอดพระเนตรดวงจันทร์ที่ข้ามสะพาน อารมณ์เหมือนซานต้าขี่กวางเหาะเลยประมาณนั้นทีเดียว <laughs> สงสัยคงดื่มกันหนักนะฮะทำให้สะพานนี้มีชื่อกันตามกวีต่างๆกันเลยทีเดียว และวิวตามอาราชิยามะภูเขาทางตอนใต้ของสะพานให้ทัศนียภาพตลอดฤดูกาลที่เชิงสะพานโทเกสึเกียว คุณจะพบร้านขายของที่ระลึกมากมาย พื้นที่นี้ยังประดับประดาไปด้วยรถลากทำให้บรรยากาศหวนคิดถึงวันวานของญี่ปุ่นในสมัยเก่าก่อน โดยสรุปแล้วสะพานโทเกสึเกียวซึ่งมีภูเขาอาราชิยามะเป็นฉากหลังถือเป็นสถานที่พิเศษในดวงใจของทั้งคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว เกียวโตซึ่งมีศิลปะวัฒนธรรมและแหล่งมรดกอันรุ่มรวย ยังคงสร้างมนต์เสน่ห์ให้กับผู้มาเยือนจากทั่วโลก ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบ อย่าพลาดโอกาสในการสำรวจความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ วัดโบราณ และความงามเหนือกาลเวลาของสะพานโทเกสึเกียวในเกียวโตขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับผมหนุ่มใต้แดนปลาดิบ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อรับข้อมูลช่องของผมเพื่อรับแรงบันดาลใจในการเดินทางเพิ่มเติมจนกว่าจะถึงครั้งต่อไป ขอให้ทุกคนสนุกกับการสำรวจในครั้งนี้ และมาคอยติดตามกันว่ารอบหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนทำอะไรสนุกสนุกกันบ้าง และเจอกัน